เรียบร้อยจ้าได้แบบนี้ ผสมกันเลย คนเข้าไปเลยจ้าเนยถั่วค่ะใส่เนยถั่วนิดหนึ่งแล้วคนให้เข้ากันเลย โอ้เข้ากันเลย ลองใส่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าเหลวก็ใส่หนึ่ง กลับไปมาเอานะคะ มาทำทุกวันนะอันนี้แค่ต้องโวยเออเออเออมาทำอะไรอะ โอ้ยำ อร่อยไหมคะ
Done.
หืม
Mama. Mama.
มามา